วิธีดุลูกเรามีข้อควรระวังอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะหมอนุชจากเพจครอบครัวสุขภาพดี by หมอนุชนะคะ วันนี้หมอมีเรื่องวิธีดุลูกมาฝากนะคะ ซึ่งข้อที่ควรระวังในการดุลูกก็จะมีอยู่สามข้อนะคะ ข้อแรกก็คือไม่ดุเหมารวมนะคะคำพูดที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ควรใช้นะคะ อย่างเช่นลูกเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยสักอย่าง ลูกเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยนะคะ ถ้าอย่างนี้จะเป็นการเหมารวมเหมือนกับว่าทั้งหมดนิสัยของลูกทั้งตัวลูกเนี่ยก็คือไม่ดีเลยอย่างเงี้ยนะคะ ข้อสองนะคะ เวลาเราดุเนี่ยเราต้องดุให้เขารู้ว่าเขาทำผิดเรื่องอะไรนะคะ ข้อนี้ก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องควบคุมอารมณ์โมโหของตัวเองนะคะ แล้วก็เน้นไปเลยว่าเขาทำผิดเรื่องอะไรนะคะ อย่างเช่น แย่งของเล่นเพื่อนไม่ได้นะ หรือตีน้องไม่ได้นะ ถ้าอย่างนี้เขาก็จะรู้ว่าสิ่งที่เขาทำผิดเนี่ยคืออะไรนะคะ ข้อสามนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องบอกให้ลูกรู้ว่าต้องทำอย่างไรถึงจะไม่โดนดุนะคะ แล้วก็ต้องบอกวิธีจัดการปัญหาอย่างง่ายๆนะคะ อย่างเช่น ถ้าหนูอยากได้หนูบอกแม่นะลูกหนูไม่แย่งนะคะ หรือถ้าหนูโมโห หนูพูดออกมานะ ยังไม่ตีนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยลูกก็จะรู้จากวิธีจัดการปัญหาอย่างง่ายๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้สามเทคนิคที่ควรระวังเวลาดุเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นเด็กที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็เขาก็รู้จักจัดการกับปัญหาได้นะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ